เมสซี่เมสซี่ม้วนมาโอ้ไปแล้ว มาอีกจังหวะหนึ่งม้วนมาอีกเข้าซ้ายนิ่มนิ่ม มาอีกจังหวะหนึ่งเมสซี่อีกแล้วโอ้โหม้วนมาอีกแล้วโอ้โหหลุดอีกแล้ว จังหวะนี้นี่ไงล่ะเสียเหลี่ยมให้เมสซี่ MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอน หมุนหนีจ่าย หมุนหนียิงที่ทุกคนเห็นในคลิปหน้าอย่างเช่นจังหวะนี้นะเห็นไหมทุกคน หมุนกินตัวหนึ่งหนึ่งนิ่มๆเลยนะ ก็มาดูกันครับว่าวิธีการหมุนหนีแล้วก็จ่ายหรือว่าหมุนหนีเข้าไปทำสกอร์เองแบบนี้ก็ทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ อย่างเช่นจังหวะนี้นะ ให้เราดึงเฉียงลงมา แล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปแบบนี้นะ อันนี้คืออันดับแรกนะที่เราควรทำนะ อันดับที่ 2 ก็คือให้เราดึงลงมาด้านใดด้านหนึ่งก่อนที่เราจะหมุนกลับคืนไปนะ ก็คือแบบหมุนสมมติว่าเราจะพลิกไปทางขวา เราต้องหันอนาล็อกมาซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยม้วนไปขวานะ มันก็จะถึงจะ smooth นะ อย่างเช่นจังหวะนี้ปุ๊บดึงมาซ้ายปุ๊บแล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปแบบนี้นะ มันถึงจะผ่านได้ง่าย ๆ นะ ถ้าเราม้วนเลยมันอาจจะไม่ผ่านนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะหลักๆนะก็จะได้แบบนี้เลย ก็ต้องฝึกเยอะๆนะทุกคนนะถึงจะชินนะดูจังหวะนี้ปุ๊บเห็นไหมปุ๊บมันก็จะหลุดได้ง่ายๆแบบนี้นะอยู่ อย่างเช่นปุ๊บเห็นไหม เราเฉียงออกมานิดนึงแล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปนะ มันก็จะได้หลุดแบบนี้เลย ก็ลองเอาไปฝึกเอาไปทำตามก็ได้นะทุกคนนะมันอาจจะยากนิดนึงนะ ก็แต่ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะทุกคนนะง่ายกว่าใช้สเต็ปเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เทคนิคนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Gritalo, gritalo, gol, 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 sí, gritalo, gritalo.